สวัสดีครับ ครับเช้านี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับเซียนแห ลงจับปลานะครับ อยู่ที่ครับบ้านหนองปือตำบลบึงสำโรงอำเภอแก้งสนามนางนะครับ จังหวัดโคราชของเฮานี่แหละครับ แพ้นะครับ แพ้แพ้สองร้อยนะครับ บัตรฝั่งร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่บอกะสถานการณ์กะ เต็มร้อยแล้วครับ แพ้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบบอนะครับ เอาครับ
แต่ที่ไว้ตาย
นี่ครับกลับมาขายนะครับ ครับนี่ก็คือครับบรรยากาศนะครับ ก่อนลงแหพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับ ครับนี่คือครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับกินข้าวพี่น้องเพิ่มพลังก่อนลงแหได้ครับ เอา ครับนี่ก็คือนะครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนะครับ นี่ครับนี่คือเซียนแหนะครับกองเชียร์ของเขานะครับ กองเชียร์ของเขานะครับ อ่านี่ครับคือครับอาหารที่นำมาขายนะครับ อาหารที่นำมาขายนะครับ นี่ครับแม่ค้าเด้อพี่น้องกะครับบรรยากาศนะครับริมบ่อ การริมบ่อนะครับมีลูกชิ้นพี่น้องโอ้เป็นตาเสียบครับ อ่าครับแม่ค้า นะครับเป็นน้ำปั้นนะครับก็มีนะครับ นี่ครับเซียนแหนะครับอันนี้มาจากไสนะครับ อ๋อ นะครับเซียนแหจากชัยภูมินะครับ โอ้คนกระไรครับมื่อนี้ โอ้กินข้าวแซ่บป่ะแม่ อ๋อครับนี่ครับเซียนแหนะครับอนาคตเซียนแหนะครับตัวน้อยๆของเขานะครับ เอา ไปต่อครับ นะครับ นี่คือนะครับเซียนแหจาก บ้านโนนนะครับโนนสำราญนะครับชัยภูมิ นี่ครับเซียนแหครับเซียนเองเซียนเอง นี่ครับเสียเน่งครับคู่หูไปใส่คู่ โอ้
ผลไม้กินอีกแล้วเนี่ย
นี่ครับเซียนแหนะครับเซียนแหจากวัดโนนนะครับเอาเพิ่มพลังนะครับก่อนลงแหพี่น้อง เอาไปต่อกันเลยครับผม เอา แหว่าท่านลงพี่น้องเอา
ที่ว่าบ่ทันได้ลงนะครับลงเลยครับความแดงๆลงเลย
ก่อไฟขึ้นแล้วพี่น้องโอ้
ไปบ่
ปลาตัวนี้ปลานิ้นนะครับเอา
ลงเลยครับลง ลงได้เลยครับ
แหว่าท่านลงพี่น้องดังไฟแล้วครับย่างปลาแล้วครับ
วันนี้มีรางวัลป่าใหญ่ด้วยครับเด้อ จบเลย
ครับ
ร้อย
นี่นะครับอาหารพี่น้องนี่คือครับ
รางวัลครับ
ที่เสียให้ครับเซียนแหมาซื้อนะครับทำการขายของนะครับ
ได้
นี่ครับแม่ค้าของเขานะครับเอ
ถ้าได้ปลาไหลไง
อ เอ๊ ครับเซียนแหนะครับเซียนแห
การบอกว่า
มาจากไสนะนี่ครับ
เป็นขวดแดงๆสีกาแฟ
อ๋อครับเซียนแหจากบ้านเดี่ยมพี่น้อง เอา
ตักซองได้เลยแค่นอก
นะครับบรรยากาศรอบบ่อนะครับ
ลงไปเลยครับ
นี่ครับเมืองพี่น้องครับกินข้าวกินปลานะครับ
ที่ได้ลง
ไม่ลงป่ามามากินข้าวมา
ครับผมขอบคุณครับ
มือนี่จะได้มันมัน
เอาได้ยังกินเนาะครับ
นัวเงา
ประเภทปลากะมี
โอ้ หมูปิ้งพี่น้อง
แค่เด่นเป็นหลักเลยครับ
เอา
มากินน้ำกันมา
เพิ่มพลังก่อนลงแหครับ
แล้วก็ปลา
ขอบคุณครับ เบิ่งนะครับลูกชิ้นเด้อหนาบอโอ้ลูกชิ้นก็เป็นตะแซ่บครับ นี่ครับ
ตัวแบบนี้ครับก็ต้อง
นี่ครับเอา แนวห่อนทองกับมีครับผม
พี่น้อง
นี่ก็ลูกชิ้นปิ้งนะครับเป็นแหนมนะครับ
พี่น้องได้
นี่ เอา มาแล้วครับ เสียณรงค์นะครับณรงค์กีบกลางพี่น้องเอา ผู้รับเหมารายใหญ่นะครับ นี่ เอาครับพาพี่น้องครับมาเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับเสียนแห นะครับพี่น้องเสียนแหนะครับนี่ แนวห่อนทองครับผม นะครับเติมพลังนะครับก่อนลงแหนะครับ โอ้นะครับ นี่ครับเซียนแหมาจากบ้านไผ่นะครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ้งแหนะครับ แหนะครับที่เซียนแหนะครับนำมาขายพี่น้องนำมาขายอยู่ข้างบ่อนะครับ นี่ครับแหครับสวยๆเลยครับพี่น้อง
ในวันอาทิตย์
ครับเบิ้งแหนะครับ
ที่สิบสามกันยายนนะครับ
สวยๆเลยครับ นี่ครับเซียนแหนะครับ
กันยายนนี่แหละครับ
เอา
ยิ้มให้พื้นท้ายดีๆยี่ไปเต้นหมอลำครับมื้อนี้
เซียนแหนะครับ อ๋อนี่ครับเซียนแหนะครับอำเภอเมืองวสันพี่น้องเอาโคราชน้ำกัน ขอบคุณครับ อ้าวตอนนี้ครับเป็นครับ
ลงมาแล้ว
พี่น้องเซียนแหนะครับ เอา เอาทีมงานเสียสินว่าสั้นพี่น้องเอา ครับมันหมันนะครับขอบคุณครับอ่ะครับ เซียนแหครับตอนนี้ครับเตรียมแหนะครับพี่น้อง เอา
ขาดเยอะขาดเยอะ
แหขาดหลายว่าสั้นเอาทำการซ่อมทันทีนะครับ อ้าวครับเอา นี่ครับเซียนแหจากบ้านโศกบ้านจอกชัยภูมิครับเอา เออ เอาครับกับขอกับป่าอู้ไปเด็กบองนี่ยังนะ โอ้เจ้าอ๋อครับพี่น้องครับเอานี่แหละครับชีวิตอีสานนะครับบ้านๆของเขาครับ อีกจักหน่อยนะครับปัดล้อครับล้อเบิงนาทีทองนะครับ นี่ครับเบิงพี่น้องเบิงเบิงพี่น้องเสียนแหนะครับเอานะครับเพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลัง ก่อนลงป่านะครับลงจับป่านะครับ อ้าวครับนี่ทีมงานจักริน นี่ <laughs> เอาเซียนแหจากบัวใหญ่ครับ เอา นี่ครับมันหมันเด้อครับเด้อ นะครับ
สองปีสามปีก็
เริ่มขายบัตรแล้วครับกรรมการ
พ่อกันคือเก่าแล้วครับ
กรรมการขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ
เมื่อใดเพิ่นปล่อยเพิ่นก็สิว่า เพิ่นไปบอกผมมาเบิ่งอยู่ว่าท่าน เศร้าละยี
ครับผม ครับขออนุญาตครับอันเพื่อเรียกรถออกครับหาสามเจ็ดสาม
เอาพี่น้องเอาเอา เอาครับเคลียร์กันครับเคลียร์ครับเอาขายบัตรซื้อบัตรซื้อตั๋ว
เด้อครับเด้อฟัง ว่าเลี้ยงปลา
นะครับป๋าครับเตรียมเงินนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเอา
ดึงหยาเป็นคนดึงแซวแซวอยู่ ปลาขาวนะครับผมว่า
ครับเรียนเรียนเชิญเส้นเหนือครับผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็
อ่านี่ครับ ทีมงานนะครับแฮกหมานมิวสิกออนทัวร์พี่น้องเอา
เรียนเชิญนะครับ
บอกว่าสิเป็นงานยังไงครับติดต่อได้นะครับผม
ตอนนี้ ทางคณะกรรมการเพิ่นได้เริ่ม
อ่าครับ
ขายบัตรขายตั๋วแล้วครับ
พี่น้อง ติดต่อนะครับทีมงานแฮกหมานนะครับรับทุกงานพี่น้อง
เวลาตอนนี้อีกเจ็ดนาทีนะครับเนาะ
เอาครับตอนนี้ครับพี่น้องเสียนแหนะครับก็ขึ้นแพ้นะครับ
ครับเนาะ
เตรียมตัวนะครับ
เจ็ดนาทีนะครับ
วินาทีทองพี่น้องที่พี่น้องครับ
รอฟังสัญญาณพูดนะครับเด้อ
พี่น้องรอชมนะครับ
นะครับเนาะรอฟังสัญญาณพูด
อ๋อ อีกจักหน่อยนะครับบ่เกินใจดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นเนาะพี่น้องเส้นฟังเนาะซื้อบัตรกันเหมือนยังครับเนาะ
รอเบิ่งครับ เอานี่แหละครับเอาวินาทีทองพี่น้องเอา
พี่น้องอ่า
นะครับไปว่าความกันเนาะ
เอาครับผมกับผมมีคำสิบอกนะครับเนาะ
เอา
แล้วเนาะผมขอเวลาสำนีกับพ่อได้เนาะพี่น้องเนาะ
วินาทีทองพี่น้อง
อันเรื่องน้ำเงินมาจะใส่เนาะครับบานบอลมูนี่ เป็นตาเชิญขึ้นมาครับเรื่องน้ำเงินนี่ อยู่ข้างเรือแดงนี่ครับเป็นอย่างคือ
เอานี่ครับ เหลือน้ำเงินพี่น้อง มาแตะใสนะครับวานก่อนมูเลยพี่น้องพามูนะครับบ่เป็นระบบ เอา เอา จังไหนครับพี่น้องเอา เอา เอาเสียงจากต้นสูงครับไอ เอา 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 ไปครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นะครับบรรยากาศนะครับบ้านหนองปืออำเภอแก้งสนามนางครับจังหวัดโคราชพี่น้องเขา โอ้พี่น้องเอามาแล้วครับมาแล้วเอาเอา เอาครับปลานิลพี่น้องปลานิลครับ เอ้ยเอา เอาครับเสียนแหวครับตัวน้อยๆนะครับอนาคตไกลครับผม เอาครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนพี่น้อง เอา เอา เอาแล้วครับเอ้ยเอา เอาครับปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน เอาพี่น้องเอา เอาพี่น้องครับ เบิ่งกันได้ยาวครับ การมาเนเซเนี่ยครับเอาพี่น้องเอ้ย เอาบานปันกระด้งพี่น้อง เอาครับ ถือบ่ครับถือบ่ เอาครับพี่น้องเบิ้งนะครับมาแล้วสองสามสี่โอ้ โอ้ ปลานิลใหญ่พี่น้องปลานิลใหญ่ โอ้ จังมา โอ้ ครับเบิ้งครับตัวนี้ครับประมาณสองโลพี่น้อง โอ้
เอาท่าไหน
เอ๊ สุดยอดครับสุดยอด พี่น้องปลานิลใหญ่ครับโอ้ เอาครับหมานครับหมานแล้วหมานแล้วคุ้มค่าบัตรแล้วครับตัวเดียว เอาตัวนี้บรุษแล้วครับสองโลครับ
เอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้ ครับคุณปลาโดด
เอา เอาครับมุดแล้วครับผู้หนึ่งมุดแล้วพี่น้อง เอาเอาครับเบิ้งแผลเขียวแหเขียวนะครับ แหเขียวนะครับพี่น้องเอา เอา มาแล้วครับมาขึ้นมาแล้วหนึ่ง เอาเอา เอาครับ เอา เอาเอา เป็นไงพี่น้องเอามาสองสาม สี่ห้าโอ้ มาหาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ เอาพี่น้องทางนี้ก็มุดแล้วครับถือปลาไงมาสั่นเอา มุดแล้วครับมุดแล้ว เอาครับล้อเบิงครับล้อเบิงตอนเปิ้นเอาแหขึ้นครับ เอาครับเพชฌฆาตฝั่งสีเอา เอา เอาหวานไอ้หวานเอา เอา เอา หวานแหครับกรมบรรทัดวัดพี่น้องเอา เอาพี่น้องก็มาแล้วครับเอาครับเซียนเนี่ยครับเซียนฟังครับ
คนนะครับ
เอาครับว่าศูนย์สุดถือกอยู่ครับว่าถือกอยู่เอา
ร้อย
จอดนี่ครับ
สามร้อยครับ
เอา
ทางคุณยัด อาชีพไปอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับพื้น
เอาครับ
นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดว่าท่าน
ด่างนี่ก็ว่าถือกว่าตอนนี้ครับแพ้เหลือง จะร้อนนะครับเสือดำครับ
พื้นนะครับพื้นนะครับดอกไม้ส่งมาครับ
เอา
ทีมงาน
เอาพี่น้องครับล้อลุ่นนะครับ
เยจงครับทีมงานเยจงจาก
เอา
แล้วก็ครับแพ้ห้าร้อยครับ
เอาครับ ไปนี่กันครับโอ้
ครับน้องเรือ
เอา
ครับน้องไม้พาทุกคนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอาครับ เอาไปโอ้ โอ้ ปลาดุกครับโอ้ โอ้ บรรยากาศพี่น้องครับเซียนแหนะครับบ้านหนองปืออำเภอแก้งสนามนางนะครับโคราชของเขานี่แหละพี่น้อง โอ้ เอา ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาครับพี่น้องเอาลีลาการว่านแหครับเอา ตัวนี้ก็มาแล้วครับมาแล้วครับตะเพียนนะครับตะเพียน เอาครับพี่น้องครับเอาครับเบิ้งครับเอาแหเขียวอีกแล้วครับ เอาเอา เอา เอาพี่น้องเอา เอาครับลุ่นน้ำกันครับ มาแล้วครับหมุนแหแล้วพี่น้องเอา เอาครับเอาเอาเอา เอาเอา เอาพี่น้องเอาเอา เอา นี่ลีลาการว่าเนี่ยครับ เอาครับเอาเบิ้งเอาครับพี่น้องเอ้ยม้วนครับเอาวานแหพี่น้องเบิ้งเอา เอาแตกแตกเด้อเอา เอาวานให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งครับ ไปแล้วครับโอ้ยวานใส่วันใหม่พี่น้องเอา โอ้ย เอา ไปแล้วครับไปแล้วเอา เอาครับ นี่ครับตัวปลาครับพี่น้องเอา ไปต่อครับไปต่อ เอาลีลาการวานแหเสียนแหครับไปแล้วพี่น้องเอา เอาครับโอ้ มันครับมันมันมัน เออตับเพี้ยนล้วนๆพี่น้อง เอา เอาอันนี้ก็มาแล้วพี่น้องเอา เอา เอาครับปวดป่าโอ้ โอ้ยมันนะนั่นนะ โอ้ เอาครับบรรยากาศครับ นี่ครับมีกองเชียร์ว่างครับกองเชียร์ ไปกันต่อครับเอา โอ้มันอยู่นี่นะครับ
ระวังปลาเล็กระวังปลาเล็ก
เอา
เจ็บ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 
โอ้พี่น้องอุ่นด่างหนึ่งครับอยู่ใต้ห้องไม้ครับกางไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอา เอาอันนี้ก็ได้กันครับปลาตะเพียน เอาเอาเอาเสียนมันคอ หวานแม่ หวานหวาน เอาครับ นี่โอ้ย เอา เอา เบิ่งปลาครับโอ้
นี่ละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
นี่แหละครับร้อยห้าสิบ
เออ
เอา เบิ่ง แหเขียวครับพอดมนะครับ เสียนแหจากบ้านข้อครับ เอา เอาเอา ลุ้นครับลุ้นครับเอา ถือว่าถือว่า สวนว่า เอา สงสัยที่ถือนะครับ มาแล้วครับลุ้นนะครับมาแล้วเอา ว่างเปล่าพี่น้อง โอ้ เอา เอาพี่น้องเอา นี่โอ้ยคือมาลงไปเนี่ย ขอขอเบิ้งป่านะครับขอขอเบิ้งป่านะครับ เอา โอ้ ได้ยังพี่น้อง เอา พี่น้องเบิ้งเอา แหกันนะครับ เอา เอา เบิ้งป่าเบิ้งพี่น้องเอา เอา นี่ได้อีกได้ครับเออ เอา รุ่นครับเอา โอ้ ครับเสียนฟูงครับบ้านโนนสูงไปแล้วเอาหมานหมานหมาน ยกกระสังให้เบิ้งนะครับยกกระสังเบิ้งเนี่ย ยกกระสังป่าเบิ้งเนี่ยโอ้ล่ะ เอาเสียนฟูงโนนสูงครับ เอา เอาวานให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งนะครับการวานแหวานแตกๆเอาโอ้ยโอ้ยมันหลุดศอกเว้ย เอา พี่น้องเอา โอ้ เบิ้งครับเบิ้งครับโอ้หมานนะครับหมานแล้วหมานแล้วเอา เอาเสียนแหจากบัวใหญ่พี่น้อง เอาด่างนั่นก็มาอีกแล้วเอา เอาพอได้ไปอยู่ไปกินครับถือว่าซอยกันไป เอา เบิ่งป่าพี่น้องกันครับโอ้ยเอาลงทุนแหน่จักหน่อย โอ้ เอา เอา เออพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับเบิ่งป่า โอ้ ป่านินไงครับ โอ้ คุ้มแล้วบาทร้อยห้าสิบอ่ะเอา เอาพี่น้องเบิ่งป่าครับกระสังนี่เป็นจังไดหมานบ่ โอ้ นี่ก็ได้คือกันครับเอาพอได้ไปอยู่ไปกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งครับมาแล้วหนึ่ง เอา เอา เป็นยังไงบ้างครับโอ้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  โอ้ โอ้สองตัวพี่น้องเอา นี่ครับ ปลาครับเอา โอ้ ได้ได้พี่น้องได้ทุกคู่ทุกคนครับ เอา เบิ่งพี่ๆเซียนแหกันครับหมานบ่ครับหมานบ่ครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ เอา นี่พี่น้องเอาได้กันทุกคนครับ คือสิบ่ได้ไปโบสถ์ดอกที่มือเนี่ย ลุ้นกันต่อครับแหขาวพี่น้อง
อาครับตอนนี้รางวัลไปนะครับเป็นปลาชะโด
เอา ว่างเปล่าครับเอา ขอเบิ่งกระชังปลาเลยเด้อครับ
ที่หนึ่งกับห้าร้อยนะครับ
เอา
สองสามร้อย
เอา กับพอได้อยู่ครับเอา
มีรางวัลชมเชยนะครับรางวัลชมเชยกับร้อยหนึ่ง
นี่สวัสดีครับ
ครับ
เอามาจากไสนอครับนี่
อาจารย์โนสูงครับ
อ้าวอำเภอโนนสูงครับขออนุญาตเบิ่งปลาด้วยครับ
ไปครับไปครับ
เอาพี่น้องเบิ่งปลาครับ ว้าหนาว
ครับตอนนี้
ปลาตะเพียนครับมีไซส์สวยๆครับ
รางวัลไปนะครับไอ้มา
ลุ้นต่อครับ
เพียงระวัง
ถึงป่ะพี่
นะครับตอนนี้
โอ้ เอา
เป็นอันดับหนึ่งนะครับเด้อ
เอาครับดูครับดูครับ ดูครับปลาตะเพียนครับโอ้มีแต่ปลาตะเพียนครับ เอาเบิ่งดีแล้วกันมาเห็นไหมโอ้
หกโลครับตอนเนี้ย
โอ้
นี่มาดู
โอ้ครับโอ้บัตรสองร้อยเอาโอ้บัตรโอ้ขอโทษครับบัตรร้อยห้าสิบโอ้ เอาครับเสียนตุ่มกับตุ่มฟังแล้วปะเนี่ยเอา เอา เสียนเองเสียนเอง เอาเด้อเอาเด้อ เอาวันแห่เพิ่นเบิ่งจังหวัดด้วยนะ คู่อาทิตย์ครับคู่อาทิตย์ครับคู่อาทิตย์ครับได้ปะครับ เอา เอา เบิ่งคู่อาทิตย์วันแห่ครับ แตกวะเนาะเนาะ เอาครับ เอาคู่อาทิตย์บ่มักกล้องครับมื้อนี้เนาะ ไปแล้วพี่น้องอู้ อู้ โอ้ แก้ว เอาพี่น้องมาเบิ่งครับเสียนฟังครับ เอาตุ่มน้ำฟังแล้วครับ
ปานินมาครับสองที่สอง
ฉากสุดท้ายแล้วเอา
มาจาก มาจากหนองแม่ลาดไงอยู่
นี่ มาแล้วหนึ่งครับ
หนองแม่อ๋อที่บ้านลาดอยู่ครับ
อ่าครับโอ้
ที่
คุณพ่อก็แข็งแรงแข็งแรงครับเอา
รับสองครับปานิน สองกิโลครับสองกิโลผู้ใดมั่นใจว่า
เอาหมดแล้วครับหมดแล้ว เอา เอา
โอ้เสียดัวเสียดัวมาจากหนองแม่ลาดไงครับ
เอา เอาครับ คุณเหียเขียวครับ
ตอนนี้แล้วมันไปกับเป็นปลาโดค้รับปลาโดตอนนี้หก
โอ ว่างเปล่า ขึ้นมาอีกแล้วครับ เอา โอ้สองตัว โอ้ได้ปลาดุกแล้ว ได้แก้วแรงแล้วครับ นี่ครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์โอ้ยตื่นกองโอ้ มาครับเดี๋ยวพี่น้องลงเขาเดี๋ยวครับเต็มกระสังแล้วครับโอ้บัตรร้อยห้าสิบโอ้ เอา เอาเบิ่งลีลาการว่านแหครับเนี่ยโอ้ย เอาครับ ขออนุญาตเบิ่งป่าเด้อครับ นี่พี่น้องปลาตะเพียนมีแต่ใส่สวยๆเลยครับ เอา ไอ้ โอ้ย เอา มาลุ้นน้ำกันครับ เอา เอา ผู้ใดเสียวขึ้นก่อนครับเอา ว้าย มาหนึ่งตัว เอาหลังนี้ก็มาคือกันแล้วครับเอา โอ้หมันอยู่ด้วยนี่ โอ้ขออนุญาตด้วยครับยกยกกระสังให้ผมเบิ่งเนี่ย โอ้ เอาร้อยห้าสิบอ่ะพี่น้องคุ้มแล้วครับเอา เอา เอาครับเสียนแหรอฟังครับ ฝากติดตามนะครับเพชฌฆาตฝั่งซีครับผม ครับผมขอบคุณครับ เอาโดดนะพี่น้องเอา เอา นี่ก็มานะครับ เป็นบัตรการกุศลนะพี่น้องเอา ถือว่าเอาเงินเข้าหมู่บ้านเข้าวัดเข้าว่านะครับซอยกันนะครับ เสียนแห่ของเขานะครับ เอาพี่น้องรอเบิ้งครับรอเบิ้ง เอา นี่ถ้าผู้มันๆนะครับรอฟัง เอา เอามาแล้วพี่น้อง ว้าย โอ้ได้อยู่ด้วยเหรอหยา โอ้ สวัสดีครับโอ้ ว่ามันไผเอาทีมงานบ้านหนองโดนพี่น้องเอา เอาครับครับเบิ้งครับแหเขียวด้วยพี่น้องลีลาการว่านแหครับ เอา เบิ้งแหเขียวครับ ลีลาการว่านแหเอาครับว่านแหพี่น้องเพิ่นเบิ้งนะครับ เอาเพิ่นถ่าเบิ้งอยู่ เอา เอา มาเลยครับ เอาครับพี่น้องเอาลีลาการว่านแหครับ เอา ไปแล้วพี่น้องโอ้ เอาครับไปกันต่อเลยครับผม หมานบ่เนาะครับทั้งนี้ เอา ไปครับลีลาพี่น้องเอาตัวโอ้ย ว่านแหเป็นรูปหัวใจครับเอาสงสัยสิมีความรักแล้วครับเอา เอาครับ เอา เอา โอดปลานะครับโอ้ ปลาตะเพียนครับโอ้บนนะพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งในถุง โอ้ เอาครับลุ้นกันครับลุ้นลุ้น ลุ้นครับลุ้นครับเอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โอ้ ว่างเปล่าครับ เอาครับลุ้นกันต่อครับเอา นี่เสียนแหตัวน้อยครับผม มาแล้วครับมา เอาครับเบิกวานแหไปพร้อมโอ้โอ้ โอ้ว่างเปล่าครับ เอา เบิ่งแห แหเหลียงนะครับแหเหลียงครับแหหลวงพ่อ เอาถือปะครับถือปะ โอ้ เบิดละที่ป่า